มาทำไมเหรอ
เอาก็จะส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
บอ
ส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
ไม่พอค่ะไม่พอค่ะ
อ๋อ เอาเหรอไม่ไม่ว่าจะดึงมาใบหนึ่ง
เอามานับซื้อ
เอามานับไปซื้อ
อันนี้
ใส่ล่ะ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
มึงไปได้ยัง
แม่สูบเฮาตกเปขาหัก ขาหักขาเปไปโรงพยาบาลแม่ สิไปใส่
ยุ่ง
เขาสีบายแม่แม่
ยุ่งกับฉันค่ะที่ของฉัน
มาไหวอยู่นี่ค่ะพอไปข้างใน
ไปข้างในค่ะ
บอไปข้างในเขาจะรอพิษไปอย่างนั้นหันบึ้มบัมบึ้มบัม
ฉันจะไปข้างในจ้าที่เรียนของฉันคือโซฟาค่ะ
ที่ตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ
ยุ่งกัดกูนี่
เชิญมาไหว้แม่ตรงนี้นะคะเชิญคุณแม่ตรงนี้นะคะไม่ไปข้างในนะคะ
ไม่ใช่ได้มาไล่จะได้ท้อง
บอเขาบอกมีอย่างเขามีแต่ความจริงใจ
เอาไปตีตัวในสูลูกกูแม่
วันแม่ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าเขามีแต่หนี้สินนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าแม่เนี่ยวันแม่สิบสองสิงหาก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสิ่งใดที่ผิดพลาดไปลูกคนนี้ก็ขอโทษขออภัยอะไรที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วก็ วันนี้ก็ต้อง บายแม่ด้วยจ้า
เอาโหสิกรรม
อโหสิกรรมแม่เร็ว
มึงด่ากูเมื่อวานนี่โหสิกรรม
เราแล้วมือจะเริ่มไหม
โอเค
เอ
ให้บางรายจะเลื่อนลุงเรื่องเด้ออะไรที่
อ
ด้วยว่าแม่กับด้วยอารมณ์แม่อาจจะพูดแรงแม่ก็ ก็อย่าโกรธแม่นะ
ไม่เคยโกรธแม
มึงยังด่ามึงอยู่เด้
่ ไปพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่วันนี้ก็วันแม่ก็ขอให้แม่มีความสุข
เออ โหสิกรรมด้วยว่าวาจาหรือว่าด้วยอะไรก็ช่างขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองค่ะรุ่งเรืองเอียงกะลำด้วยลำด้วยบ่ป่วยบ่เจ็บด้วยลูกหลานเด้อ
อะไร ไม่มีอะไรนอกจากสุขภาพแข็งแรงต่อให้เรามีเงิน
เอาเงินกูเนี่ยสู
ต่อ
อยากได้เงินเขาแจกเงินกันแม่
ต่อให้เรามีเงินล้นฟ้า
โมโมเมนต์นี่บ่มีเลยนี่คือเอาเงินล้านให้คนอื่นอยู่
ต่อให้เรามีเงินล้นฟ้า เราก็ไม่มีความสุขหรอกแม่ถ้าเราเริ่มต้นจากสุขภาพก่อน
แต่เอาเงินให้แม่แม่แม่ก็มีความสุขนะลูก
ไม่มันแบบว่า
เอาหยอก
นั่นแหละ รู้อยู่ว่าแม่น่ะไม่อยากได้เงินหรอกแม่อยากได้แต่ความสุข
เมื่อคิดตลกอีก
จริงๆเดี๋ยวแม่ก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่เดินหน้าไม่ใช่หรอ
จะไปอาทิตย์เดียวจ้าฉันต้องกลับมาจ้า
อะไรนะ
จะจะกลับมาทำไมเหรอ
เอาก็จะส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
บอ
ส่งค่ารถไปต่างประเทศไง
ไม่พอค่ะไม่พอค่ะ
อ๋อ เอาเหรอไม่ไม่ว่าจะดึงมาใบหนึ่ง
เอามานับซื้อ
เอามานับไปซื้อ
อันนี้
สิบี้ใส่หัวสิแม่นี่
ไม่เห็นเห็นแม่บอกว่าจะไปต่างประเทศก็เลยแบบว่า
คือไล่เลยใช่ไหม
ใช่ไปอาทิตย์หนึ่ง
ฉันไปที่หนึ่งจะกลับมาค่ะ
แสนหนึ่งพอไหมอ่ะ
ไม่พอค่ะ
โอ๊ยงั้นก็ไปสักห้าพันก็พอแล้วเนาะแต่ไม่ได้ มันแบบว่า มันกี่ใบอ่ะนับดูซิมันนับครบจริงไหมอันนี้
ไม่อยากให้ก็ไม่ให้ก็เอาไปเลยค่ะเขาขึ้นไปเลยจ้ะ
มันมันกี่ใบอ่ะ
นับสิ
นับเอา <laughs> ไม่อยากได้แต่ว่าดีวะเร็วเร็ว อันนี้คือหนึ่งแสนบาทแบบว่าเป็นพ็อก
บัตรให้ผู้อื่นเป็นล้าน
pocket money นะครับผม pocket money แบบไปเที่ยว
ไล่ไล่แม่ใช่ไหม
ใช่รีบไป
ฉันก็กลับมาเหมือนเดิมจ้าหนึ่งอาทิตย์
ไปนานๆก็ได้นะตั้งปีหนึ่ง
บอฉันมาไปอาทิตย์
แสนนี่ไหนไปใส่ปีหนึ่งดิ
เป็นบ้าบอ
อันนี้เงินสด
เงินเดือนยังไม่ได้เบิก
เอานับ เงินเงินเงินเดือนไม่เบิก
เงินเดือนเบิกเดือน
เงินเดือนเขาไม่ให้เบิกบริษัทบัญชีเขาไม่ให้เบิก
แม่บอกเราลูกแม่ห้างลูกเอาไปซะ
โอเค
เอาไปโลดอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงค่ะ
เอาไม่เอาจริงเหรอ
แม่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่ไม่อยากให้ลูกมาบอกว่าให้เงินแม่เท่าไหร่ไง
เอาให้ไปเลยอันนี้เป็นเงินจริงเอาไป
มันจะพ่อใส่ตีนี่
อันนี้ไปอาทิตย์เดียวก็เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า <laughs> พี่น้อง เขาเรียกว่าเป็น pocket money เดินทางหนึ่งอาทิตย์
ไปเดี๋ยวมาสู่
ทำไมอ่ะเจ้าหนี้มันเยอะ
หลังจากไรมึงเอาขึ้นกูไหมกูก็สบายไหนมาสู่
เขาให้จริงอันนี้เขาให้จริง
ก็อันนี้ไม่ได้เล่นละครนะคะไม่เป็น
ให้เวลาเพราะว่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะเบิกเงินเดือนล่วงหน้าแล้วแต่ว่าเราเราก็ตั้งใจจะให้อยู่แล้วเราก็เลยแบบเออมันต้องเบิกดอกอะไรนี่เขากับทำไทยแอบไปซื้อตัวเขาก็จ่ายอยู่แล้วเพราะว่า โดนปีที่ศาสตร์เพราะว่าปีสามปีเท่านึงอย่างสิแม่ สามสี่ปีเท่านึง <laughs> ไม่ก็ให้นี่แหละวันแม่โดยความตั้งใจ
หัวยัง
ให้แบบเป็นของขวัญวันแม่เออเพราะแม่แม่ก็ขายของช่วยลูกอยู่
ขอให้ลูก นะไปญี่ปุ่น
ถึงแม้จะบ้าๆบอๆก็ก็ขายของได้อยู่
ไปญี่ปุ่นมันเหรอไปญี่ปุ่นมันบอก
ไปไม่ได้หรอกเพราะจะไปจะไปไหนไม่ได้เพราะคิวงานมันว่างแค่เดือนละสองสามวัน ก็เลยแบบว่าเออไปใช้บ่ได้เพราะว่าหนึ่งล่ะรายการบุ๊คพลอยต้องไปทุกสัปดาห์
อ้วนในวันนี้มาเอาเงินสด
เออเอาไปให้ธนาคารเอา
ว้าว
ให้ได้กับมีวิธีไปเอาเขาเองมันได้เลย
บอแม่รวยอยู่แล้วเงินแม่ก็ยังใส่บ่หมด
แอบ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 วิธี
แอ บ
นั่นแหละเอาเอาไปใส่มันคุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องมันแม่ล่ะไม่ยังไงแล้วแค่นี้ล่ะ อันนี้ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า pocket money แต่ว่าคุณแม่เขาก็ทำงานเขาก็มีเขาก็มีรีวิวของเขาอยู่เขาก็มีเงินเปลี่ยนเงินอะไรเดือนละหลายแสนอยู่อันนี้เป็นเศษเงินของเขาได้นี่
เจ้าหนี้โทรมาเลยสิวะ
สวัสดีคลิป ไม่คลิปนี้เป็นมันก็ไม่เกี่ยวกับนี่นี่ก็ส่วนนี่แต่ว่านี่เขาก็
อันนี้คือลูกให้ค่ะ
ซื้อตั๋วเครื่องบินเองอะไรอย่างนี้ อ่ะออกค่าทางเอง
นั่นแหละร่ำรวยร่ำรวยจ้าก่อนเลย
จ้า ทำอย่างไรพี่น้องเอาไปขอธนาคารเองเด้อ
พอโอนได้ปะ
พอโอนให้ อันนี้ เงินอันเนี้ยเจ้าภาพให้มาเมื่อวานนี้แหละก็ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เจ้าภาพอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว มันนี่เดี๋ยวกู
เจ้าภาพอย่าเพิ่งด่านะครับผมโอเคแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบายไปแล้ว
ให้ซะลูกแล้วบานนี้
ผู้ร้ายปากแข็ง
อยู่คลิปว่าให้เลยพี่น้องโอ้
เพื่อนแลนนี้เพื่อนจะหายไงเพื่อนเรียกฟาแลนนี้ หายจริงก็หายปลอมนะ
ให้
หายปลอม
ดีใจ อืม
ดีใจว่าเพื่อน ที่ใจ
ลูกก็เลยสิให้นั่นโอ้
ฉันว่าหายดอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉัน หิวเข่าแห้ง หันไปทางพุ่นพุ่นเอฟซีพุ่นอ่ะ เอาพูด อยู่หัวคลิปเด็กกับต้นคลิปเป็นไงหัวคลิปกับปลายคลิป
เอานี่ละใส่หัวเลย
<laughs> โอเค ไปเที่ยวฟินแลนด์ให้สนุกสนานหนึ่งสัปดาห์
ไล่ฉันเหรอฉันกลับมาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เออ นั่นแหละรีบกลับมาเพราะว่าไม่มีคนซักผ้า
ตั๋วเครื่องบินค่ะเดี๋ยวเขาจะไผ่เขาเราส่งให้เธอเองไหน
เอาส่งเขามีมูลค่าด้วยของแม่น่ะ
ไปใส่ของเนี่ย
เอาไปไป เอฟ ซี ก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เงินบริจาคขึ้นหนึ่งนั่นนี่ ไม่ได้
ลูกก็ไปให้งานมาลูกให้หนึ่งแสนหนึ่งแสนนี่คือคอยก็บ่เคยจับเงินเป็นแสนดอกจริงๆเขาจับเงินเป็นล้าน พอได้ให้เพราะยัง อะไรผู้อื่นเป็นล้าน
เออ
พัดวางแผนมาคักเด้องาน
นั่นแหละไป วางแผนบาคากก็เป็นจะเราจะอีกเวียนมาบ้างไปบ้างอันไหนไปบ้างอัน
มาจอบแล้วมาจอบอีก
สมุนไพรไปบ้างแล้วลงมาได้เลยเหรอท่าน
บ้างอยู่ติกูเห็นมึงถ่ายอยู่ด้วยมึงตัดในเรื่องหัวก่อน
บายสุขสันต์วันแม่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่มีแม่ก็แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นแม่วันนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเป็นผู้ใดที่กำลังรับชมอยู่กับให้ลำเรื่องเงินทองเดินทางปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงสวัสดีครับ บาย